สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คราวนี้มาอีกเรื่องของอีเวนต์ตกปลานะครับ มาถึงเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ตกปลานะครับ เพื่อนสามารถตกปลาได้ทุกคนหรือเปล่าหรือว่าต้องถึงเมืองระดับหนึ่งผมไม่รู้นะ เพราะว่าอีเวนต์นี้ก็คงถ้าเพื่อนไม่เจออีเวนต์ก็แสดงว่า1ระดับเมืองเตาหลอมของเรา มันยังไม่สูงพอที่อีเวนต์มันจะเปิดนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ อีเวนต์ตกปลาเนี่ยมันได้เมืองปลาด้วยนะผมชอบนะ
Any new weapon requests, friend?
ดูบนลูกแก้วมีปลากระโดดนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนจะได้เนี่ยเพื่อนต้องทำ quest ได้สำเร็จนะครับ <coughs> ซึ่ง บางคนเขาก็เติมเงินนะครับ เพราะว่าในช่วงอีเวนต์มาเนี่ยมันจะมีเติม หรือเปล่า ไม่มีเติมแบบเมืองนะ มีเติมแบบบนเป็นโปรโมชั่นนะ แต่นี้ครับมันมีอีเวนท์ที่เราจะต้องสะสมนะครับ อันนี้ฐานนะครับ ฐานสมบัติ อันนี้เป็นฐานเคลื่อนที่นะครับ ช่วยคนตกน้ำเหรอ นักดำน้ำมีปัญหา อ๋อ รอบนี้เขาเปลี่ยนเหรอครับ เปลี่ยน รอบที่แล้วเนี่ยเป็นดอกเป็นปลา คือเราเก็บไปครบนะครับ เก็บไปครบจะได้ แต่มันมีข้อดีนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนหรือผมมองผิดนะ ข้อดีของมันก็คือมันยังสะสมไปอีเวนต์ อีเวนต์ไม่ได้จบแล้วเราต้องไปล่าใหม่นะครับ อีเวนต์ยังคงสะสมไปเรื่อย นี่คือรอบ2ที่ผมเล่นนะ รอบ2ที่ผมเล่น นะครับ มันก็จะมีอีเวนต์ มันมีฤดูที่ปลาโผล่ด้วยนะ อันนี้ผมไม่รู้มันดูยังไงนะ เดี๋ยวไปตกปลากัน ผมตกไม่เก่งนะครับ ยิ่งเพื่อนตกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลนะครับยิ่งตกลึกยิ่งดีครับแต่ว่าเพื่อนต้องหลบปลานะครับเพราะว่าสายเบ็ดของเราเช่นตอนนี้ครับผมสายเบ็ดเนี่ยลึกอยู่ที่เลเวล8 <coughs> มันจะการที่เลเวล10ลงได้ลึกแค่500นะครับ แล้วก็จะมีตะขอเบ็ดที่เวลาไปเกี่ยวแล้วเนี่ยเราสามารถเกี่ยวได้สูงสุดแล้วตอนนี้เลเวล8ก็ได้18ชิ้นนะครับ แล้วก็มีตะกั่วถั่วก็หมายถึงว่าในการ เหวี่ยงเบ็ดครั้งแรกเนี่ยมันจะลงไปลึกเท่านี้นะครับ135 เมตรเพื่อนสามารถอัปเกรดได้ด้วยการ ไปจับปลาขึ้นมามันจะได้แต้มเป็นเหรียญนะเพราะว่าเหรียญมาอัปเกรดแล้วสูงสุดคือมันเลยเป็นเลเวล10นะครับ แล้วมันก็จะมีของพิเศษนะครับพวกนี้นะครับของรางวัล <coughs> ซึ่งเพื่อนสามารถที่จะเลือกปลาที่เป็นพิเศษได้นะครับ แล้วมันก็จะเจอปลาพยายามตกให้ได้ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าตกยากไหมแต่ว่าเจอง่ายมากเพราะมันจะเป็นสายสีทองเพื่อนต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนจะให้ได้เมืองนี่ผมว่าสายฟรีเนี่ยลำบากหน่อยสะสมยาวเพราะว่าแม้ว่าเพื่อนจะเก่งในการจับปลาตัวเล็กแต่ว่าปลาพิเศษมันจะไม่เกิดปลาพิเศษจะเกิดก็ต่อเมื่อเราใช้รางวัลและใช้รางวัลก็ต่อเมื่อเราทำอีเวนต์ได้นะในรอบนึงเนี่ย ในแต่ละรอบของกิจกรรมเนี่ยผมได้อีเวนต์แค่ชิ้นเดียวนะตอนนี้นะ อีเวนต์ลำบากเหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นพวกสายฟรีเขาจะได้เยอะครับได้เยอะถ้าเป็นไม่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยเขาจะได้เยอะอยู่ถ้าเป็นสายฟรีอย่างเราเนี่ยลำบากครับได้ชิ้นเดียว ต่อให้ทำจบก็ได้ชิ้นเดียวนะเนี่ยผมเพิ่งได้เพิ่งผ่านมา ครั้งที่10นะครับเพิ่งผ่านมาได้มาชิ้นเดียวที่เหลือไม่ได้นะมันต้องเติมนะครับต้องเติม อะไรก็อย่าคิดมากครับสายฟรีโอเคเดี๋ยวไปตกให้ดูครับ หลักการการตกก็ไม่มีอะไรครับพยายามลงไปให้ลึกที่สุด <coughs> มันจะมีหัวเบ็ดหัวเบ็ดเราต้องพยายามไม่โดนปลา ถ้าให้ปลามันตัวใหญ่เนี่ยก็พยายามอย่าโดนหัวมันให้ไปโดนหางมันได้หลีกเลี่ยงนะไปโดนหางเนี่ย ก็โอกาสที่เราจะไม่นับยอดเหมือนโดนสิ่งกีดขวางอ่ะมันจะมีสิ่งกีดขวางที่เป็นจำนวน กี่ครั้งว่า5ครั้งหรือไงเนี่ยถ้าเราลงไปถึงแล้วโดนสิ่งกีดขวางหรือเราไปสัมผัสปลาก่อนที่มันจะถึงไปเบ็ดที่ลึกที่สุดเท่าที่เราจะลงไปได้นะตอนนี้นะ450 เมตรเนี่ย มันก็จะหยุดทันทีเช่นลงไปถึงประมาณ300 เมตรแล้วเราไปโดนจนครบกำหนดเขาแล้วเนี่ย5ครั้งนะผมจำไม่ผิดนะมันจะกระดึงขึ้นเลย มันจะไม่ลงไปถึง450นะครับการลงไปถึง450คือเพื่อนต้องหลบให้หมดนะหลบให้พ้นนะครับแล้วก็เกี่ยวปลาที่มันเราไม่มีขึ้นมาหรือปลาพิเศษอะไรเนี่ยเราจำเอาแล้วกันโอเค บอกไว้ก่อนนะผมไม่เก่งนะครับ โอ้ โอ้ เอาไปด้วย ผมไม่รู้ว่าคนดำน้ำเนี่ยเขาไม่ให้เกี่ยวนะเขาให้เกี่ยวคนดำน้ำที่มีปัญหาคือมันขาดอากาศหายใจ นี่ผมเกี่ยวไปด้วยอยากรู้เหมือนกัน นะโดนด่าโดนด่า โดนด่าก็จริงฮะแต่ได้ของรางวัลนะได้ quest อันนี้ผมเพิ่งรู้เพิ่งไปดู ส่วนใหญ่มันตกทั้งหมดแล้วนะครับ การแจ้งพวกนี้นะ ผมไม่เคยตกเลยคนดำน้ำที่ไม่โดน เพราะผมกลัวนะผมกลัวว่าจะตกแต้มตอนนี้โอ้ <coughs> ตกมาด้วยนะครับแล้วมันก็จะมีฤดูกาลนะผมไม่รู้ว่ามันผ่านฤดูยังไง โอเค เลือกปลาผมเคยเลือกครั้งหนึ่งผมเลือกเป็นเต่าไปแล้วนะฮะ มันมีระดับความลึกด้วยหรือเปล่า ปรากฏตัวในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ระดับ 400 เมตร เพราะมันปรากฏตัวในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน แล้วมันดูฤดูตรงไหน อ๋อ ฤดูข้างบนนะครับ ดูตรงคล้ายๆหมดเวลา ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ปรากฏตัวด้วยเหรอ มันก็จะมี option พวกตัวนะครับ อันนี้ก็ดูเอาได้นะครับ อันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะผมตกชิวๆของผมไปแล้วกัน เพราะผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่นะ ตกไม่เก่งนะ จำปลาก็ผิด โอ้ โอ้โอ้ยไม่ 200 เมตรเองอะ มาสิ หายากเปล่า ลงไปแค่200เมตรก็โดนแล้ว คนเดิมหรือเปล่า คนเดิมเหรอ เอาใหม่ โอเค ตะกั่วลงไป สำหรับปลาที่ไม่ได้เนี่ยเราสามารถดูเงาแล้วก็ดู ระดับความลึกได้คร่าวๆนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ผมก็ผ่านครับมันมีฤดูด้วยนะ ลงไปไม่ถึงเท่าไหร่200เมตรเอง ไม่ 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 ชีวิต อะไรเนี่ย โอ้ถ้าเราจะใช้ตัวผมลืมกดใช้บัฟพวกยืดส้นยืดสายเลย ใช้ตัวเมื่อกี้มันจะมีปลาหายากเกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นก็ใช้พวกนี้กดพวกนี้นะครับ มันจะทำให้รัศมีเมื่อลงไปลึกถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นมันจะมีแสงต้องใช้ตัวนี้ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ โอเคเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับตกไม่เก่ง ขาดีเพียบเลย โอเคครับสำหรับคลิปการตกปลาแค่นี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ